สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันพุธหัสที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อคลิปที่แล้วผมเคยบอกท่านว่า คลิปหน้าผมจะโชว์ท่านด้วย สิบ เหรียญทองคำ แต่ผมไม่ได้บอกท่านว่าจะเหรียญอะไร วันนี้ ผมจะมาโชว์ท่านด้วยเหรียญหลวงปู่ทวด เพราะก่อนหน้านี้ที่ผมโชว์ท่านไปเป็นพระ สองสี่กว่าทั้งนั้น ปรากฏว่า แฟนๆพระเครื่อง บางท่านส่วนใหญ่จะไม่เคยเห็น หรือมันลึกกว่าที่ท่านคิด งวดนี้ผมก็เลยเอาเรื่องปู่ทวดมาโชว์ท่าน ปู่ทวดหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด รุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ทองคำนะครับ ผมจะโชว์ท่านด้วย เหรียญหัวโต แล้วก็เป็นเหรียญที่ เป็นหน้าทองคำ เหรียญทองคำหน้าทองคำ แล้วลงยา แล้วค่อยมาโชว์ท่านด้วยเหรียญทองคำไม่ลงยา เหรียญหน้าเนื้อหน้า แล้วก็เนื้อเงินนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ผ่านผ่านมา พวกเซียนกำมะลอ หรือองค์กรอุปโลก เคยบอกว่าหลวงปู่ทวดปี สองพันห้าร้อย ไม่มีการสร้าง ประวัติจริงๆ คือในสมัยปี สองพันห้าร้อย ที่วัดยังไม่มีปัจจัยในการซื้อทองคำมาทำ จึงให้ชาวบ้านเอาทองคำที่ตัวถ้าเขามีเอามา หลอมหรือมาทำ แล้ววัดทำให้นะครับ ถึงวิธีเวลาปลุกเสก ก็ต่างคนต่างเอาเหรียญที่ทำไว้ก่อน แล้วก็เอามาเข้าพิธีปลุกเสก พอหลังจากปลุกเสกก็ต่างคนต่างเอาไป เหลือทิ้งไว้อยู่ที่วัดแค่เหรียญทองแดง สามพัน เหรียญเท่านั้น นี่คือที่ไปที่มานะครับ แล้วก่อนที่จะโชว์ท่าน ผมมีหนังสือประวัติ ของหลวงปู่ทวด เพียงเล่มเดียวนะครับ เป็นประวัติทั้งหมดในของวัดช้างให้ การสร้างพระทั้งหมดที่จะถูกบันทึกอยู่ในเล่มนี้นะครับ ซึ่งเล่มนี้ก็บันทึกได้มาจาก ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระราชทานเพลิงศพอาจารย์ทิม นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในหนังสือของวัดนะครับ ผมก็รวบรวมตามในนั้นไม่ได้เพิ่มแม้แต่ตัวหนังสือตัวเดียวมาทำใหม่ เดิมทีผมเคยคิดว่าจะเอาหนังสือของวัดนั้น ผมจะไปพร้อมกับผม แต่ว่าเห็นว่าพวกเซียนพระกำมะลอ ไม่เคยมีความรู้เที่ยวอุปโลก การที่ออกมาเสร็จทำให้ไขว้เขว ประวัติศาสตร์บิดเบือน ผมก็เลยสั่งตีพิมพ์ใหม่ ทั้งหมดขึ้นมาเพื่อที่จะเผยแพร่ให้ทุกท่านรู้ความเป็นมาที่ไปที่มาเป็นยังไง หนังสือเล่มนี้จะมีอดีตคนดังหลายหลายท่านประวัติที่ เกี่ยวกับประสบการณ์ ที่ผ่านมากับห้อยหลวงปู่ทวด แล้วมีอภินิหารทั้งหมดจะถูกบันทึกอยู่ในนี้ทั้งหมด ที่ผมได้มาทั้งหมดนั่นคือของหนังสือวัดนะครับ เช่นในนั้นจะมีพูดถึงพลเอกสิทธิ์จิรโรจน์ในสมัยเป็นพลพันตำรวจพันตรีนะครับเคยเกิดเรื่องอภินิหารในบนขบวนรถไฟ ก็ได้ถูกบันทึกอยู่ในนี้ทั้งหมดผมไม่ได้เพิ่มเติมหนังสือทั้งหมดเพียงแต่เอาหนังสือของพระราชทาน ศพแล้วมาตีพิมพ์ใหม่ แล้วก็เล่มนี้ก็จะมีประวัติทุกอย่างนะครับแล้วก็มีพระเครื่อง ที่ทุกชนิดที่ของวัดช้างให้ นะครับมีเฉพาะ ทันเฉพาะปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพัน ห้าร้อยสิบเอ็ด จนอาจารย์ทิมเสียในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เท่านั้นเพราะนอกจากนั้นปู่ทวดผมจะไม่เก็บ ของผมจะเก็บเฉพาะ original ที่ทันกับอาจารย์ทิมเท่านั้นท่านสามารถสั่งซื้อได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่งร้อยหนึ่งคือสามร้อยเก้าสิบสามารถสั่งซื้อ มาตามเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ที่นี่ได้เลยนะครับ ในนี้จะมีประวัติทั้งหมดถ้าท่านไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ ท่านอย่าคิดว่าท่านไปศึกษาปู่ทวด ท่านศึกษาไม่จริงถ้าไม่ได้อ่านอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้เป็นเล่มเดียว ที่วัดบันทึกไว้นะครับ แล้วตอนที่ผมจะโชว์ท่านด้วยเหรียญแรกนะครับก็คือ หลวงปู่ทวด ปี สองพันห้าร้อย หัวโตเสียนโตทองคำ ลงยาแล้วนี่ไม่ใช่ลงยาธรรมดาหน้ากากทองคือหน้ามีใส่ทองคำอีกอีกชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าหน้ากากทองนะครับซึ่งโชว์ท่านด้วยรูปภาพนี้ ที่นี่ก็มีตัวจริงโชว์ด้วยนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า เอารูปภาพมานะครับวันนี้ผมจะให้ท่านดูด้วยอิ่มตานะครับสิบองค์รวดนะครับ ที่แตกต่างกันแตกต่างสีแตกต่างเนื้อนะครับนี่คือองค์แรกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับองค์นี้คือฉลุนะครับ
ด้านหลัง
ส่วน องค์ที่สองนะครับก็เป็นลงยา หน้ากากทองเช่นกันนะครับ ลงยาหน้ากากทองนะครับปี สองพันห้าร้อย เสียนโตนะครับก็คือเหรียญนี้นะครับนอกจากจะ ผมให้ท่านชมภาพแล้ว ที่นี่ ยังมี เหรียญที่โชว์นะครับ
นี่คือ
ด้านหลังนะครับเช่นเดียวกับในองค์ภาพนะครับ
นี่
ทีนี้หลังจากเหรียญสองไปแล้วนะครับเหรียญที่สองไปแล้ว นะครับเราก็จะมาดูเหรียญที่สาม ซึ่งเป็นลงยา นะครับลงยา หน้ากากทองเช่นกันนะครับ ชุดนี้พระชุดนี้เป็นกรรมการวัด ที่เป็นคนเก็บมานะครับ ซึ่งเจ้าของเก่าก็คือคุณอุดมกังวานสราพร นะครับ ซึ่งเป็นอดีตเซียนผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นเพื่อนผมสี่สิบปีนะครับ ที่สะสมมานะครับนี่คือองค์ที่สามนะครับ องค์ยาเขียว นะครับองค์ที่สี่ ก็จะเป็นลงยาแดงในนะครับก็เป็นเสียงโต นะครับองค์จริงก็อยู่นี่นะครับ ที่นี่จะมีให้โชว์นะครับไม่ใช่ ไม่มีนะครับ นะครับไอคนที่ไม่เคยเห็น ก็เที่ยววิจารณ์ว่าไม่มี มันละไม่มีนะครับ ของในโลกนี้ยังมีอีกตั้งมากมายนะครับพระลึกๆเก็บอยู่กับ ทั่วไปอีกกับนักสะสมทั่วไปนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ห้า ก็จะข้างในจะเป็นลงยาเขียวนะครับ เราดูได้ทั้งสองภาพตรงนี้นะครับ นะครับที่นี่ จะมีแต่ของจริงนะครับทุกคำพูดที่ของกุ๋ยรัชดา ไม่มีโกหกนะครับแล้วทุกอย่างที่พูดว่ามีก็ต้องมีนะครับ นี่คือเหรียญที่ห้า เรามาดูเหรียญที่หก ซึ่งเป็นลงยาสีน้ำเงินหน้ากากทองนะครับที่พูดมาทั้งหมดเป็นหน้ากากทองทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดู หน้าธรรมดาคือหมายถึงไม่ได้มีสายหน้ากากทองแล้วก็เนื้อธรรมชาตินะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญน้ำเงินในนะครับก็เป็นหน้ากากทองเช่นกัน ปี สองพันห้าร้อย รุ่นแรกเสียนโตวัดช้างให้นะครับ เพราะก่อนรุ่น สองพันห้าร้อย ก็จะมี เก้าสิบเจ็ด เป็นเนื้อว่านนะครับ ทีนี้พอเราดูจากเหรียญนี้เสร็จเราจะมาเหรียญดูเหรียญหน้ากากทองเหรียญสุดท้ายนะครับ หน้ากากทองเหรียญสุดท้ายก็จะเป็น สีเขียวในนะครับ อย่างที่ผมพูดนะครับว่าพระชุดนี้ผมได้จากเพื่อนผม คุณอุดมกังวานสราพรซึ่งผมคบกันมาสี่สิบปี นะครับ ชุดนี้นะครับก่อนที่ท่านเสียผมได้มาครอบครองนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ลงมาเสร็จทีนี้เราจะมาดู เนื้อธรรมดานะครับ เนื้อธรรมดาก็คือเนื้อทองคำไม่ลงยานะครับไม่ลงยาก็คือเนื้อทองคำไม่ลงยาก็คือเช่นเหรียญนี้นะครับ บางครั้ง เซียนกำมะลอพวกนี้มาพูดผมบางทีผมมีความรู้สึกว่าพวกนี้น่าสงสารแล้วน่าสมเพช ไม่มีความรู้ แล้วก็เที่ยวไปตีโพตีพายไม่มีการสร้างอย่างง้นอย่างนี้หลวงพ่อสร้างต้องบอกเขาไหมส่วนเราจะดูอีกเนื้อหนึ่งซึ่งคนไม่เคยเห็นเลยนั่นคือเนื้อหน้านะครับ อย่าพูดถึงว่า จะเนื้อทองคำอย่างเดียวเนื้อนาคก็มีนะครับนี่คือเนื้อนาคนะครับเสียนโตเนื้อนาค นะครับ นี่เสียนโตเนื้อนาคนะครับ แล้ว นอกจากเนื้อนาคมาแล้วก็จะให้ท่านชมด้วยเนื้อเงินนะครับ นี่คือเนื้อเงินนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องได้เห็นแล้ว ก็ศึกษานะครับพระที่อีกมากมายที่ท่านไม่เคยเห็น ยังมีอีกเยอะสมัยก่อนนั้นจะไม่มีทองคำที่วัดมักจะ ไม่มีปัจจัย ก็ โดยมากถ้ากรรมการหรือท่านใดอยากจะได้ ก็เอาทองมาแล้วทางวัดสร้างให้ทำให้เสร็จแล้วก็ปลูกเสกให้เสร็จแล้วก็ต่างคนต่างเอาไปเก็บ ทีนี้เวลาล่วงเลยมา ถึงป่านนี้ก็หกสิบกว่าปีใช่ไหมย่อมมีการเปลี่ยนมือนะครับก่อนหน้าที่จะเปลี่ยนมือทุกท่านส่วนใหญ่แล้วเป็นคนมีอันจะกินเพราะฉะนั้นก็เก็บค่อนข้างนานนะครับ เพราะฉะนั้นท่านไม่เคยเห็นท่านต้องศึกษา นะครับถ้าไม่มีความรู้ ท่านอย่าคอมเมนต์ถ้าคุณคอมเมนต์มา ที่ผม ถ้าผมฟังแล้วไม่เข้าหูผมบล็อกคุณทิ้งทันทีนะครับแต่ถ้าคุณพูดให้ผมเสียหายผมจะแจ้งดำเนินคดีกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ คุณควรจะระวังอย่าทำตัวเป็นนักเลงคีย์บอร์ดนะครับเอกสารซึ่งหนังสือเล่มนี้ผมตีพิมพ์ขออนุญาตผมจะหยิบต้นฉบับนะครับที่ของวัด เล่มนี้นะครับเป็นต้นฉบับก่อนที่ผมจะมาพิมพ์นะครับ เล่มนี้ผมได้จาก หลวงหน่วย ก็คือ อำนวยนนทิโยลูกศิษย์ สุดยอดกตัญญูของอาจารย์ทิมปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่อายุแปดสิบกว่าเล่มนี้ผมได้จากท่าน นะครับเพราะฉะนั้นในนี้จะมีเคสอยู่พูดเขียนอยู่นะครับ เป็นการพระราชทานเพลิงศพอาจารย์ทิมปีสองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วทีแรกเล่มนี้ผมว่าผมจะเอาไปด้วยหลังจากผมตายผมจะเผาทิ้ง นะครับผมจะไม่ให้ใครแต่ ผมคิดว่ามันไม่ถูกถ้าผมเอาไปอย่างนั้นควรจะเผยแพร่ให้คน รู้นะครับเพราะว่าคนที่ไม่รู้ยังมีอีกมากนะครับนี่คือจะเห็นอยู่ว่าต้นหนังสือนี้นะครับ แล้วก็ มีพูดถึงการสร้างพระเวลาเท่าไหร่ทุกอย่างจะมีหมดนะครับ แจกพระในเวลากี่โมงนะครับนี่คืออาจารย์ทิมในรูปเก่านะครับท่านเสียไปปีหนึ่งพัน อ่าสองพันสี่ร้อยเอ้ยสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับท่านเสียที่โรงพยาบาลกลางนะครับเพราะฉะนั้นเล่มนี้ทุกอย่างจะมีอยู่ระบุอยู่ในนี้หมดนะครับทั้งประวัติศาสตร์ทั้งอะไรทุกอย่างของวัดทั้งหมดจะบันทึกไว้เล่มนี้เป็นของวัด ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าผม เอาไปกับผมตอนผมไม่อยู่แล้วผมเป็นการเห็นแก่ตัวผมก็เลยเอาหนังสือเล่มนี้มาตีพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อ่านประวัติศาสตร์นี้ผมถือว่าท่านไม่ใช่แฟนคลับของหลวงปู่ทวดนะครับเพราะหลวงปู่ทวดต้องรู้ประวัติต้องรู้ที่ไปที่มา รู้ผู้สร้างรู้ทั้งกรรมวิธีการสร้างนะครับมีใครร่วม แล้วส่วนพระที่ท่านสร้าง นี่คือรูปรวมนะครับแต่รูปไม่รวมก็จะอยู่ข้างในมีหมดนะครับ สองร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งเป็นสามร้อยเก้าสิบบาทท่านสามารถสั่งซื้อมาได้ในตามนี้นะครับถ้าคุณไม่มีหนังสือเล่มนี้ถือว่าคุณไม่ใช่แฟนคลับ หลวงปู่ทวดนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ตามที่พูดไว้เที่ยวที่แล้วเอามาสิบเหรียญทองคำมา โชว์แฟนๆพระเครื่องนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ศูนย์พระรัชดาได้ แล้วที่นี่ก็ยังเป็นคนแรก ที่นำเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ รวมทั้งเครื่องฟลูออเรสเซนต์ทั้งหมดแบบวิทยาศาสตร์มาวิจารณ์ได้มาวิเคราะห์ได้ทั้งมวลสารรวมทั้งทองคำ ทั้งหมดได้ อย่างปกติในการรับเช็คพระท่านด้วยวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นท่านสงสัยท่านสามารถนำมาเช็คได้เปิดตามปกติ ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ สำหรับแฟนๆพระเครื่อง สิ่งที่ไม่รู้ท่านควรจะศึกษานะครับอย่าไปฟังพวกฟังเขาเล่าจำเขามาประวัติศาสตร์มีนะครับ อย่างที่ผมพูดอีกเรื่องหนึ่งเติมลงมาสุดท้ายก็คือไอ้ที่เขาบอกทองคำไม่มีการสร้าง คนที่พูดควรตบปากตัวเองนะครับเพราะหลวงพ่อวัดใต้มิตร สร้าง มาในสมัยสุโขทัย เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย ปีหลวงพ่อทองคำน้ำหนัก ห้าพันห้าร้อย กิโล สร้างมาเกือบแปดร้อยปีสร้างมาแล้วสำหรับเหรียญนี้อย่างมากก็ไม่เกินบาทหนึ่งแล้วจะไม่มีการสร้างได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์หลักฐานทุกอย่างเราศึกษาได้นะครับอย่าไปเชื่อพวกกำมะลอนะครับพวกนี้คือไม่มีความรู้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ